วันนี้เราจะมาพูดถึงการลบลายน้ำนะคะ เพื่อที่จะเอาไปตามแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เพื่อสร้างรายได้นะคะ ถ้าเราเอาไป ลงที่ Facebook มันก็จะเจอลายน้ำของ TikTok นะคะ แต่ถ้าใครสร้าง ภายใน TikTok แต่ กระจายไป YouTube ไปกระจาย Facebook โดยการลบง่ายๆนะคะ มี 2 วิธีคือเดี๋ยวพาไปทำค่ะ เพราะว่าบางครั้ง ในการเอาไปลงแล้วมันติดลายน้ำบางครั้งมันก็มีผลต่อ AI เขาไม่ชอบว่าเอาแพลตฟอร์มอื่นมาลงแพลตฟอร์มของเขานะคะ ดังนั้นเราต้องลบลายน้ำออกนะคะ ส่วนมาก ทำยังไงนะคะ มี 2 วิธี เดี๋ยวไปดูกันได้เลยค่ะ เราเข้ามาในหน้า TikTok นะคะ เราก็มาเลือกว่าเราจะเอาตัวไหน สมมติว่าเราจะเอาต้มยำกระดูกอ่อนนะคะ คลิปนี้
มาเด้อจ้า มากินต้มยำนำกันแซ่บๆ
เรามาตรงจุด 3 จุดนะคะ ตรงไข่ปลา มันจะมีคัดลอกลิงก์ค่ะ สีฟ้าๆเนี่ยค่ะ คัดลอกลิงก์ก็คลิกไปหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นมาข้างบนหัวเลยนะคะใต้คลิปนี้ว่าคัดลอกแล้ว
ต้มยำกระดูกอ่อนนะคะ
เราออกจากหน้านี้ไปเลยค่ะ แล้วเรามาเข้า เว็บ Google นะคะ เรามาค้นหาคำว่า Snaptit นะคะ แล้วก็เข้าไปไม่มีลายน้ำนะคะ แล้วก็เอา ที่เราคัดลอกมาเมื่อตะกี้มาวางค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีโฆษณาขึ้นนะคะ เพราะว่าเราใช้แอปฟรีนะคะ แต่เราไม่ต้องใส่ใจ แต่มันบอกว่ากำลังโหลดอยู่ พอมันโหลดเสร็จนะคะ เราก็ออกไป มันก็จะอยู่แกลเลอรี่ แต่ละมือถือของคุณอยู่เครื่องไหน คุณก็ไปเปิดเครื่องนั้นค่ะว่า มันดาวน์โหลดเสร็จแล้ว มันมาลงตรงไหนก็มาเปิดเอาได้เลยค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ไปโดยไม่มีลายน้ำนะคะ ไปลงแพลตฟอร์มต่างๆ อีกวิธีหนึ่งนะคะ เข้ามา TikTok นะคะ แล้วเวลาคุณทำงาน มันจะมีฉบับร่างไว้นะคะ ยังไม่โพสต์นะคะ แล้วก็ สมมุติว่าคุณจะเอาคลิปนี้นะคะ คลิปนี้คุณก็เปิดขึ้น
มาเด้อจ้า กินอีหยัง
อีกวิธีหนึ่งนะคะ เข้าไปฉบับล่างนะคะ
มังคุดคือโรตีจ้ะ
มันจะมีสัญลักษณ์เนี่ยค่ะ ข้างบนสุดขวามือนะคะ
โรตี
เนี่ยค่ะ กดดาวน์โหลด โดยยังที่ไม่โพสต์ออกไปนะคะ
ใส่นม
ดาวน์โหลดลงมามันก็จะลงเครื่องเราทันทีค่ะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆ โดยที่เรา ไม่ต้องไป ลบลายน้ำจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนี้ TikTok เขาก็มีลบลายน้ำในฉบับล่างได้เลยค่ะ ก็มาแบ่งปันคลิปดีๆนะคะ